ค่ะและอีกหนึ่งเสียงและการเล่าถึงความทรงจำที่มีคุณค่าอย่างยิ่งของชาวจังหวัดตรังค่ะป้าตุ๊กนะคะเปิดใจเล่าประสบการณ์อันทรงคุณค่าเมื่อครั้งรับเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่จังหวัดตรังค่ะพร้อมเผยความประทับใจนะคะและความจงรักภักดีที่สืบมาจนถึงทุกวันนี้ นางสาวจตุพรกุลบุตรกุลบุญค่ะหรือป้าตุ๊กนะคะป้าตุ๊กตาค่ะเปิดใจเล่าความทรงจำครั้งยังเยาว์นะคะขณะที่อายุเพียงแปดขวบก็ได้มีโอกาสเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถณท่าอากาศยานจังหวัดตรังเมื่อวันที่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบสาม พร้อมเผยความประทับใจในสิริโฉมอันงดงามที่ติดตรึงอยู่ในใจตลอดมาป้าตุ๊กตาเล่าว่าในครั้งนั้นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เสด็จพร้อมด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่ท่าอากาศยานจังหวัดตรังเพื่อเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันวิสาขบูชาณวัดแก้ว โกรวารามจังหวัดกระบี่เมื่อถึงช่วงเวลาสำคัญสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เสด็จผ่านหน้าขบวนผู้มารอรับเสด็จป้าตุ๊กตาขณะนั้นค่ะยืนอยู่แถวหน้าเคียงข้างกับคุณแม่เมื่อพระองค์เสด็จผ่านพระองค์ทรงหยุดและหันมาทรงยิ้มให้แต่ในภาพจะเห็นว่าป้าตุ๊กตาก้มหน้าเพราะคุณพ่อเคยเล่าว่าสมัยก่อนเขาไม่ให้มองพระพักตร์ของพระมหากษัตริย์กลัวจะถูกลงโทษป้าตุ๊กตาก็เลยมองแต่รองพระบาทก้มหน้าจนคุณแม่พูดว่าตุ๊กตาเงยหน้าได้แล้วพระองค์ทรงยิ้มให้ลูกนะตอนนั้นตนได้เล่าได้ฟังแล้วก็มีความดีใจมากจนตัวสั่นและชาไปทั้งตัวจากเหตุการณ์ความประทับใจในครั้งนั้นทำให้ต่อมาป้าตุ๊กตาก็ได้ทำงานร่วมกับสภากาชาดไทยโดยเริ่มจากการเป็นสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดตรังหลังเหตุการณ์สึนามิปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สหพันธ์สภากาชาดและสภาเสี้ยววงเดือนเดือนแดงระหว่างประเทศได้เข้ามาดำเนินการโครงการฟื้นฟูในพื้นที่จังหวัดตรังป้าตุ๊กตาก็ได้รับคัดเลือกให้เป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานระหว่างเหล่ากาชาดกับ ไอ เอฟ อาร์ ซี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากนั้นก็ยังคงทำงานกับเหล่ากาชาดต่อเนื่องตลอดมา
มองหน้าพระมหากษัตริย์จะโดนลงโทษ จะเห็นว่าในภาพถ่ายดิฉันจะก้มลงมองข้างล่างนะคะ มองรองพระบาทของพระองค์ ไม่ได้ไม่ได้เงยแหงนหน้ามองนานเท่าไหร่ มองแป๊บหนึ่งแล้วก็แหงนลงมาลงก้มลงมานะคะ มีความรู้สึกตัวชาแล้วก็ดีใจมากนะคะ คุณแม่ก้มลงมากระซิบบอกว่าพระองค์ท่านยิ้มกับตุ๊กตาด้วยนะ